สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมานำเสนอขั้นตอนวิธีการใช้งาน Dashboard ของร้าน The punn flower ครับ ถ้าพร้อมรับชมกันแล้วเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ การทำ Dashboard ช่วยอะไร การทำ Dashboard จะช่วยให้เห็นภาพรวมทั้งหมดได้ในหน้าเดียวครับ วิดีโอนี้จะแบ่งเป็น สาม ขั้นตอนหลักง่ายๆ การสร้างฟอร์มเพื่อเก็บข้อมูลการสั่งซื้อ การจัดการฐานข้อมูลใน Google Sheet การสร้าง Dashboard เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การสร้าง Google Form ครับ หนึ่ง. ตั้งชื่อฟอร์มว่า The punn flower ครับ สอง. ออกแบบคำถาม เราต้องแน่ใจว่าได้เก็บข้อมูลสำคัญครบถ้วนสำหรับการวิเคราะห์ในภายหลังครับ สาม. การเชื่อมต่อกับ Google Sheet เมื่อสร้างฟอร์มเสร็จแล้วให้ไปที่แท็บการตอบกลับ แล้วคลิกที่ไอคอนสร้าง Spreadsheet Google Form จะสร้างฐานข้อมูลอัตโนมัติใน Google Sheet ขั้นตอนที่ สอง การจัดการฐานข้อมูลใน Google Sheet ครับ หนึ่ง. เติมข้อมูลตัวอย่าง เพื่อให้ Dashboard ทำงานได้ทันที เราจะกรอกข้อมูลสั่งซื้อจำลองเข้าไปในชีตอย่างน้อย ห้าสิบ record หรือ ห้าสิบ แถวครับ เมื่อเพิ่มข้อมูลแล้วลากคลุมข้อมูลตอบกลับทั้งหมด แล้วกดสร้างตาราง Pivot จากนั้นตัวชีตจะสร้างหน้าชีตตาราง Pivot ขึ้นมา แล้วเลือกข้อมูลที่เราจะวิเคราะห์ว่าจะใช้วิเคราะห์ข้อมูลอะไรบ้าง เมื่อกำหนดข้อมูลได้แล้วจะได้ข้อมูลตามตัวอย่างในภาพครับ ขั้นตอนที่ สาม การสร้าง Dashboard ครับ หนึ่ง. กำหนดลากคลุมข้อมูลที่จะสร้าง สอง. กดไปที่สร้างแผนภูมิ เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะใช้แผนภูมิรูปแบบไหนครับ การใช้ Google Form และ Google Sheet เราก็สามารถสร้าง Dashboard สำหรับงานเพื่อติดตามสถานะการสั่งซื้อได้อย่างรวดเร็วและเป็นระบบครับ อย่าลืมว่าข้อมูลคือหัวใจสำคัญของการเติบโตในยุคดิจิตัล การมี Dashboard ที่อัปเดตแบบเรียลไทม์จะช่วยให้คุณรู้ทันสถานการณ์ธุรกิจอยู่เสมอครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณที่ท่านสละเวลามาดูคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ